มาส่งจากรัตภูมิ
ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่ร่วมกับตำรวจสืบสวนสภ.รัตภูมิจังหวัดสงขลานำโดยร้อยตำรวจเอกสรายุทธ อังสุภานิชรองสารวัตรปราบปรามสภ.หาดใหญ่และพันตำรวจโทณัฐวิณัฐวิภาสินนท์รองผู้กำกับสืบสวนสภ.รัตภูมิจับกุมนายภูริทัศน์รัตนกุลอายุ ยี่สิบ ปีหรืออาร์มและนายชยพลศรีสุวรรณอายุ สิบเก้า ปีหรือเอฟ สองโจรขโมยรถจักรยานยนต์จากการสอบสวนทั้งสองคนยอมรับสารภาพว่าเมื่อคืนนี้ได้ให้เพื่อนขับรถจักรยานยนต์จากตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิมาส่งที่อำเภอหาดใหญ่และลงมือตระเวนก่อเหตุลักรถทั้งสองคันในช่วงตีสามครึ่งจนถึงตีห้าและขับรถกลับบ้านที่อำเภอรัตภูมิและจากการตรวจสอบประวัติของนายภูริทัศน์หรืออาร์มพบว่าเมื่อสามปีก่อนเคยถูกแก๊งลักรถของอำเภอรัตภูมิที่ออกอาละวาดก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์เป็นว่าเล่นในพื้นที่อำเภอรัตภูมิและอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและจากการตรวจสอบประวัติของนายภูริทัศน์หรืออาร์มพบว่าเมื่อสามปีก่อนเคยอยู่ในแก๊งลักรถของอำเภอรัตภูมิที่ออกอาละวาดก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์เป็นว่าเล่นทั้งในพื้นที่อำเภอรัตภูมิและอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและถูกตำรวจจับกุมและได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีและกลับตัวกลับใจทำงานสุจริตโดยไปทำงานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนสาเหตุที่ต้องหวนกลับมาลักรถจักรยานยนต์อีกครั้งนายภูริทัศน์บอกว่ามาจากความน้อยใจที่พ่อแม่ไม่ยอมให้ยืมรถจักรยานยนต์มาใช้ในการทำงานบางครั้งก็แอบซ่อนกุญแจจึงชวนเพื่อนมาก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เพียงเพื่อต้องการที่จะนำรถมาใช้ส่วนตัวและใช้ไปทำงานเพราะรถที่บ้านพ่อแม่ไม่ให้ใช้ทั้งที่พยายามกลับตัวเป็นคนดีแล้ว
เพื่อนขับรถมาจากรัตภูมิครับ อ่าแล้วก็มาลักรถที่ในหาดใหญ่ครับ คือประมาณสัก สี่ทุ่มห้าทุ่มให้เพื่อนมาส่ง ครับแล้วก็พอลักคันแรกได้ก็
หลังจากการจับกุมเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคนร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถาน
คันแรกแล้วก็ไปตะเวนหาอีกคันหนึ่งครับ อ่า
และรับของโจรในเวลากลางคืน
ก็เลยใช้รถ แล้วก็ขี่รถกลับรัตภูมิ ครับ อันนี้